สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเรา ช่อง Thanchanit เก้าเก้า วันนี้เราขอคนละเก้าไลค์เมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้ว เราทำงานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ร่างกายมนุษย์ของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งค่ะ ห้องจัดแสดงร่างกายจะอยู่ชั้น เก้า โดยที่ทั้งชั้นจะมีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นที่เปิดใช้งาน ทั้งที่ชั้นนี้ก็มีห้องเรียนอยู่อีกหลายห้อง แต่ไม่มีใครมาใช้เลย เรียกว่าแทบจะไม่มีคนขึ้นมาเลย นอกจากลูกค้าที่มาดูพิพิธภัณฑ์ ส่วนแม่บ้านก็จะขึ้นมาเฉพาะตอนเช้าเท่านั้น หรือนานๆ ทีแม่บ้านก็จะขึ้นมานั่งคุยเล่นด้วย บริษัทที่เราทำงานนี้ เป็นตัวแทนมาจัดการเรื่องขายตั๋วเข้าชม และดูแลพิพิธภัณฑ์ พนักงานมีแค่สามคน เราเป็นพนักงานประจำ และมีน้องพาดไทยอีกสองคน วันแรกที่ไปทำงาน เราตกใจมากกับร่างของอาจารย์ใหญ่ น่ากลัวมากๆ เรามีหน้าที่ทำทุกอย่างทั้งงานเอกสาร รวมถึงทำความสะอาดชิ้นส่วนร่างกายของอาจารย์ใหญ่ทั้งหลาย และห้องจัดแสดงให้อยู่ในสภาพเรียบร้อย จริงๆ เราเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวผีเท่าไหร่นะ เลยพอทำใจได้บ้าง ช่วงเดือนแรกนี่ไม่มีอะไรค่ะ ไม่น่ากลัว เพราะน้องๆมาทำงานทุกวัน แต่พอเข้าเดือนที่สองน้องๆ จะมากันได้แค่วันเสาร์อาทิตย์ เพราะโรงเรียนเปิดเทอม ดังนั้นวันจันทร์ศุกร์เราเลยต้องอยู่คนเดียวแต่เช้าถึงหกโมงเย็น นึกดูสิคะว่าบรรยากาศมันจะวังเวงขนาดไหน แล้วเรื่องขนหัวลุกก็เริ่มเกิดขึ้นตอนเดือนที่สองนี่ละค่ะ วันหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเสาร์หรืออาทิตย์ เรานั่งที่โต๊ะขายตั๋วกันอยู่สามคน โต๊ะขายตั๋วจะอยู่หน้าลิฟต์เลยค่ะ แล้วอยู่ๆ ก็มีเสียงคนบีบขวดน้ำพลาสติกแบบติดๆ กัน สี่ถึงห้า ที น้องที่ทำงานก็ถามว่าพี่ได้ยินไหม เราสามคนมองหน้ากัน และพูดพร้อมกันว่าได้ยินน้องคนหนึ่งเลยลุกไปดูตรงที่เราวางกองขวดเปล่าไว้ ซึ่งตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย และก็ไม่มีขวดใบไหนถูกบีบสักขวด น้องคนนั้นรีบวิ่งกลับมานั่งข้างๆ แล้วบอกว่าสงสัยพวกเราจะหูฝาดไปเองพี่ เราก็เอออไปทั้งที่เราได้ยินแบบชัดมากๆ ไม่ได้คิดไปเองแน่นอน แล้วหลังจากนั้นก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นเรื่อยๆ เช่น ประตูห้องจัดแสดงมักจะเปิด และปิดเองตลอด หรือจะชอบได้ยินเสียงเหมือนมีคนกดเปิดปิดสวิตช์ไฟ แม้จะพากันเดินหาต้นตอของเสียง แต่ก็ไม่เคยหาเจอ หรือแม้กระทั่งลิฟต์ปริศนาที่ชอบขึ้นมาเปิดที่ชั้นเก้าเหมือนมีคนกดขึ้นมา แต่ในลิฟต์กลับไม่มีใครอยู่ พวกเราก็คิดในแง่วิทยาศาสตร์กันไปให้ตัวเองไม่กลัว แล้ววันหนึ่ง เรากับน้องอีกคนได้เข้าไปทำความสะอาดห้องจัดแสดงระหว่างที่กวาดพื้นอยู่ เรารู้สึกว่าร่างของอาจารย์ใหญ่มันดูแปลกๆ ไม่เหมือนเดิม เลยให้น้องไปเอารูปถ่ายที่เราถ่ายไว้ก่อนเปิดรอบจัดแสดงมาเช็คดูว่าร่างและชิ้นส่วนอยู่ครบไหม เผื่อว่าลูกค้าแอบหยิบหรือขยับเล่นจนเสียหาย พอน้องเอารูปมาเทียบดู ปรากฏว่าร่างของอาจารย์ใหญ่สองท่านหมุนกลับหลัง ทีแรกเราคิดว่าอาจจะมีลูกค้าแอบมายืนดูและหมุนเล่น เราเลยเรียกน้องให้มาช่วยหมุนกลับคืนที่เดิม ซึ่งตอนหมุนกลับมันหมุนยากมาก ทั้งหนักทั้งฝืดและจะล้ม ต้องให้น้องช่วยจับร่างไว้แล้วเราหมุนทีละนิด เราสงสัยมากว่าทำไมร่างถึงหมุนกลับหลังได้ขนาดนั้น ถ้าลูกค้าแอบหมุนเล่นก็ไม่น่าจะหมุนได้ขนาดนี้ และอีกอย่างเราเดินตรวจทุกครั้งก่อนที่จะเปิดบริการทุกวัน และครั้งนั้นคือครั้งแรกที่เริ่มกลัวมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วต่อมาไม่นาน น้องคนหนึ่งก็ได้เจอแบบยืนให้เห็นเห็นเลย คือน้องคนนี้เกิดง่วงนอน เราก็เลยบอกให้น้องแอบไปงีบในห้องออฟฟิศ เพราะจะได้ไม่ดูน่าเกลียดถ้ามีลูกค้ามาเห็น น้องเข้าไปนอนได้ประมาณสิบนาที เราก็ได้ยินเสียงร้องกรี๊ดดังมากๆ แล้วน้องก็วิ่งออกมา เราก็ถามว่าเป็นอะไร ร้องทำไม น้องก็เงียบไม่ตอบอะไร บอกแค่ว่าเดี๋ยวหนูมานะ ลงไปทำธุระข้างล่างแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดินลงไปเลย ผ่านไปเกือบสองชั่วโมงน้องก็กลับขึ้นมา เราด้วยความคาใจก็ถามเลย เมื่อกี้น้องเป็นอะไร ไหนเล่าให้ฟังหน่อย น้องบอกหนูไม่อยากเล่าอะพี่ เดี๋ยวพี่จะกลัว แต่เราไม่ยอม คะยั้นคะยอจนน้องเล่าให้ฟังว่า ตอนเขาไปในห้องจะนอน หนูเอาเก้าอี้มาต่อกันแล้วนอน ตอนกำลังเคลิ้มเคลิ้มจะหลับ พลิกเปลี่ยนถ้าหันหน้าไปทางใต้โต๊ะทำงาน หนูเห็นขาของอาจารย์ใหญ่ยืนอยู่อีกฟากของโต๊ะ หนูตกใจมากเลยร้องกรี๊ด แล้วรีบวิ่งออกมา ไม่กล้าหันไปมองด้านบนโต๊ะ เพราะหนูกลัวจะเห็นหน้าเขา เราได้ฟังนี่ขนลุกซู่เลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ มีครั้งหนึ่งป้าแม่บ้านที่ชอบมานั่งคุยด้วย พอแกได้ฟังเรื่องที่น้องเจอ แกเล่าให้ฟังบ้างว่า แต่ก่อนก็มีแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดนะ แต่เขาเจอหลอกกันทั่วเลยกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าไปทำความสะอาดเลย จะไปทีก็ต้องเข้าไปกันหลายๆคน ป้าเองก็เคยเจอ ไม่นานนี้เองประมาณเจ็ดโมงเช้า ป้าขึ้นมากวาดพื้นหน้าลิฟต์ ก็เห็นมีคนเดินผ่านทางเดินเข้าไปที่ห้องจัดแสดง ป้าก็นึกว่าหนูมาทำงานแล้ว เลยเดินตามไปจะคุยด้วย แต่พอเดินตามมากลับไม่มีใคร แถมห้องจัดแสดงยังปิดล็อกอยู่เลย เหมือนเขาเดินทะลุเข้าไปยังไงอย่างนั้นเลย ป้านี่วิ่งกลับเข้าลิฟต์แทบไม่ทัน สุดท้ายเราก็ทำงานจนครบหนึ่งปี เพราะบริษัทที่เราทำด้วยเขาหมดสัญญากับทางพิพิธภัณฑ์พอดี ใครอยากไปเที่ยวชมลองแวะไปดูได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ